ก็สวีดัสสวัสดีนะครับ ขณะนี้นะครับทุกท่านก็อยู่กับ X Talk Channel นะครับ ในหลาย ๆ ภาคนะครับ หลังจากโควิดที่เริ่มอยู่ในการควบคุมนะครับ ทางรัฐบาลนะครับ หรือหน่วยงานต่าง ๆ นะครับ ที่มีอำนาจหน้าที่ก็อนุญาตนะครับ ให้ทำการตรวจร่างกายนะครับ หรือการสอบสัมภาษณ์ต่อนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เหมือนทุก ๆ ปีนะครับ หลังจากน้อง ๆ ตรวจร่างกายเรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็จะเริ่มเครียดนะครับ ว่าเอ้ยพี่ผมมีการตรวจซ้ำจะเป็นอะไรไหมครับ หมอเรียกผมตรวจซ้ำหมอ ให้ผมทำอย่างนั้นให้หมออย่างนี้หมอ บอกว่าอย่างนั้นบอกว่าอย่างนี้จะเป็นอะไรไหมนะครับ ก็เหมือนทุกปีนะครับ ปีก่อนก็ถามผมอย่างนี้นะครับ ผมก็ตอบข้อความไม่ทันนะครับ ก็เลยจะมาเล่านะครับเป็น guideline นะครับ ว่าปีก่อนเวลาเขาเจอเขาเจออะไรนะครับ คนที่ตกเขาก็จะตกประมาณไหนโรคอะไรที่ตกบ่อยๆนะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เข้าสู่เนื้อหานะครับ ที่เอาสถิติมาเพราะว่าอะไรรู้ไหมนะครับ เพราะว่ามีน้องๆนะครับ มาถามผมเสมอเลยนะครับ ต้องใช้คำว่าเสมอจริง ๆ นะครับ ว่าพี่ครับมีปีก่อนนะครับ ภาคนี้ตกเท่าไหร่นะครับ ภาคนี้ตกเท่าไหร่ ผมก็เลยอ่ะไหนๆก็ถามมาแล้วนะครับ ก็เอาสถิติมาให้เลยแล้วกันนะครับ ตัวสถิตินะครับ ก็นำมาจากประกาศนะครับ ผลตรวจร่างกายในแต่ละภาคของปีก่อนนะครับ น่าจะเป็นประมาณช่วงต้นนะครับ ประมาณช่วงมกราหกหกสามนะครับ มกราหกสาม ส่วนตัวนี้ก็เป็นมกราหกสี่นะครับ มาดูนะครับ มาดูนะครับ ส่วนของภาคหนึ่งนะครับ ลองเทียบอัตราดูนะครับ ภาคหนึ่งอ่า อันนี้คือตัวจริงนะครับ ตัวจริงทั้งที่ตัวนี้ตัวจริงนะครับ ตัวนี้ตัวจริง ตัวนี้คือทั้งหมดนะครับ ที่เข้านะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้บอกตัวไม่ได้บวกสำรองมาให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินมันจะมันจะกินพื้นที่เยอะในตารางนะครับ เอาว่าเน้นไปที่ตัวจริงนะครับ เวลาเราจะคำนวณนะครับ ลองคำนวณคร่าวๆนะครับ ตัวจริงห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ รับห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ ตกทั้งหมด ยี่สิบแปด นะครับ เป็นตัวจริง สิบเจ็ด นะครับ ส่วนภาคสองนะครับ รับ สี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ ตกทั้งหมด ยี่สิบ คน ตัวจริงที่ตกนะครับ แปด คน ตัวจริงที่ตกหมายถึงว่าเรายังไม่ได้เลื่อนลงมานะครับ อันเนี้ยคือตัวจริงที่ตกเนี่ยเขาเขาไม่ได้ไม่ได้นับตัวจริงจากกรณีที่อ่าคนตกวิ่งตกร่างกายต่างๆนะครับ นับตัวจริงจากกรณีที่สอบเข้ามาในรอบแรกนะครับ สอบเข้ามาในรอบแรก สมมติว่าเขาเขารับมาพันคน สำรองที่อ่าสำรองที่พันแปดนะครับ รับมาพันคน สำรองสำรองถึงลำดับที่พันแปดอย่างเงี้ย ลำดับที่หนึ่งถึงพันตก อันนี้ยังไม่ได้นับนะครับ ไม่ได้มานับนะครับ เพราะว่ามันจะมีการขยับนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะดูได้คร่าวๆนะครับ เพื่อความสบายใจจริงๆนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะขยับขึ้นไปอีกก็สูงนะ เพราะว่าในตัวทั้งหมดเนี่ยมันก็มีทั้งตัวสำรองที่ขยับมาเป็นตัวจริงนะครับ แล้วก็มีตัวจริงจริงๆนะครับ อ่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมเปิดทั้งหมดเลยนะครับ สังเกตนะครับ เราอยู่ภาคไหนนะครับ ให้เราดูคร่าวๆนะครับ ซึ่ง ดูไปที่ตัวจริงนะครับ ดูไปที่ตัวจริงในแต่ละภาคนะครับ ของมชนนะครับ ที่เข้าเข้าตรวจร่างกายทั้งหมดนะครับ ตกไป แปดสิบสอง คนนะครับ เป็นตัวจริงนะครับ คือ หนึ่งพัน เอ้ยไม่ใช่ ตัวจริงเนี่ยคือ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ถึงลำดับที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ที่ยังไม่ได้ตัดนะครับ ตัดพวกที่ตกวิ่งตกว่ายน้ำตกต่างๆนะครับ ออกนะครับ ก็ตกไป สามสิบห้า คนแล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้ ส่วนของปีนี้นะครับ ก็ประมาณไหนก็ลองคำนวณดูนะครับ แต่ถามว่าปัจจัยพวกนี้มันจะตรงเผงไหม มัน มันไม่มีทางตรงเผงแน่นอน เพราะว่าอะไรรู้ไหม การ การไอตรวจร่างกายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผู้ ผู้ที่เขามาสอบ มันไม่เสมอไปที่ว่าปีนี้ตัวจริงจะต้องตกตามนี้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่น้องๆอยากรู้ผมก็เลยเอามาให้ดูนะครับ เพราะว่าปีนี้อาจจะด้วยความที่คนมาตรวจร่างกายเนี่ยสุขภาพไม่ดีกันเลยเนี่ยอาจจะตกเป็นร้อยก็ได้ ซึ่ง มันก็ไม่ชัวร์ หรือบางภาคอาจจะแบบสุขภาพดีทั้งหมด อาจจะไม่มีคนตกเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้น ก็ ดูพอจะเป็นแนวทางนะครับ เพื่อความสบายใจเพื่อความอยากรู้เราเท่านั้นก็ก็ก็เพียงพอนะครับ ต่อมานะครับ ประสบการณ์ในการตรวจร่างกายเนี่ยที่เจอนะครับ ที่เจอน้องถามว่าคนที่ตกเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับกรณีแรกนะครับ ส่วนใหญ่คนที่ตกไม่ว่าจะเป็นพวกตกเลือด ตกโรคหัวใจนะครับ ตกต่างๆเนี่ยเหมือนน้องเขาเล่าว่านะครับ น้องเล่าว่าหมอใหญ่เนี่ยจะเรียกไปพบนะครับ เรียกไปพบแล้วก็แจ้งว่าอ่าน้องตกอย่างนี้อย่างนี้นะอ่าสมมุติว่าน้องตกโรคหัวใจนะ ถ้าน้องจะอุทธรณ์ให้น้องไปตรวจที่โรงพยาบาล อ่าโรงพยาบาลของรัฐนะ แล้วก็นำผลน่ะมาอุทธรณ์ยื่นนะครับ แล้วก็ถ้ากรณีผลมันแย้งกันเงี้ยหมออาจจะเรียกตรวจซ้ำนะครับ อาจจะเรียกตรวจซ้ำแล้วก็พิจารณาผลนะครับ ต่อมา อีกกรณีก็คือมีการให้ตรวจนะครับ ตรวจหรือทดสอบซ้ำๆยกตัวอย่างตรวจสายตาเนี่ย ตรวจสายตาหรือตาบอดสีเนี่ย ตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเนี่ย หมอเขาหมอเขาให้อ่านเนี่ยบรรทัดเหนือเส้นสีแดงอ่ะ อย่างที่เล่าเหมือนเส้นสีแดงเนี่ยเขาให้อ่าน มันมีอ่านหนึ่งสองสามสี่ห้าเงี้ยน้องอ่านไม่ได้เลยไม่ถูกสักตัวเงี้ยหมอเขาก็ อ่ะให้ให้โอกาสอีกครั้งนะอ่ะพักสักแป๊บนึงให้ตามันไม่เกร็งอ่ะอ่านอีกรอบอ่านก็ยังอ่านไม่ได้อีกอะไรกรณีนี้นะครับ หมอก็โอเค กรณีแบบนี้นะครับ หมอพอมันยึกยักหรือมันติดขัดไอ้กรณีเนี้ยโอกาสที่จะตกสูงมาก แล้วก็กรณีตาบอดสีอ่าตาบอดสีมีเล่าให้ฟังนะครับ ตัวตาบอดสีเนี่ย เวลาเราอ่านไม่ได้สมมติว่าน้องเป็นตาบอดสีน้องไม่รู้หรอกน้องน้องอ่านไม่ได้อย่างเงี้ยหมอก็จะอ่าโอเคพักแป๊บนึงเราให้อ่านอีกรอบ แล้วทีเนี้ย หมอจะให้เพื่อนมาดูด้วยนะครับอ่า ให้เพื่อนมาดูนะครับ แล้วก็ให้เราอ่านอย่างเงี้ย ให้เราอ่านอย่างเงี้ย อ่าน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 ไปอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เพื่อนเหมือนเพื่อนเป็นพยานเงี้ย พอเราอ่านไม่ได้ทีเนี้ยก็รู้ตัวแล้วว่าตกนะครับ ซึ่ง ก็ไม่ได้ทุกคนนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้ทุกคนที่หมอใหญ่เรียกหรือเปล่านะครับ แต่น้องที่ที่ตกส่วนใหญ่ที่มาเล่าให้ผมฟังเนี่ย ผมไม่ได้ถามทุกคนนะครับ ซึ่งปีนี้ถ้าน้องๆที่เข้าตรวจร่างกายนะครับ แล้วก็ มีผลประการใดนะครับ ก็เอามาเป็นสถิติหรือเป็น Data ให้ผมก็ได้นะครับสำหรับรุ่นต่อไปนะครับ คือที่ตกส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้เพราะหมอใหญ่เรียกนะครับ หมอใหญ่เรียก หรืออีกกรณีก็คือว่าหมอที่เขาทดสอบสายตาต่างๆเนี่ยเขาก็แจ้งนะครับว่าอ่าไม่ผ่านนะอะไรเงี้ย ส่วนคนที่ หมอเขาเขาแบบเออมีการ มีการอ่าให้ตรวจซ้ำหรือต่างๆ แต่ว่าหมอก็ไม่ได้อะไร หรือในในใบตรวจนะหมอก็ไม่ได้ติ๊กว่ามีปัญหาอะไร ซึ่งกรณีเนี้ย จะผ่านนะครับ จะผ่าน ดังนั้นน้องๆไม่ต้องเครียดนะครับ ใครที่หมอใหญ่ไม่ได้เรียกเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ ก็ทำใจสบายๆไว้ก่อนเลยนะครับ โอกาสที่จะผ่านก็สูงแล้วนะครับ ส่วนที่ถามเข้ามาเยอะนะครับ น้องๆถามว่า พี่ครับ กรณีรอยสักเนี่ย หรือปานต่างๆเนี่ย เวลานับนะครับ จะนับยังไง เอ้ยหรือจะคำนวณขนาดยังไงนะครับ เวลาผมอ้างอิงนะครับ ผมจะเอาประกาศตัวรับสมัครนะครับ ตัวนี้นะครับเขาระบุว่า อันนี้นะโรคผิวหนังทุกชนิดไม่เป็นรังเกียจเนี่ยไอ้พวกกรณีแผลคีลอยด์นะพวกแผลเป็นไฝปานรอยสักต่างๆ มีขนาดรวมกันไม่เกิน สิบหก ตารางเซนติเมตร ก็คืออ่ะด้านนี้ด้านนี้คูณกัน ก็คือสี่คูณสี่ที่ ไม่ใหญ่เกินนี้นะครับ ก็ผ่านกับอีกกรณีหนึ่งบางคนที่เป็นลบมาเนี่ยบางคนเป็นลบมา เป็นลบมาแล้วนะครับ มันจางนะครับ ซึ่งไอ้ตัวจางเนี่ยบางทีบางน้องมาถามผมว่าพี่ครับอย่างนี้ผมจางพอหรือเปล่า อย่างนี้มันยังชัดอยู่ไหม ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่ดุลพินิจของแพทย์ ซึ่งดุลพินิจของผมเนี่ยผมอาจจะบอกว่าจาง แต่ว่าแพทย์อาจจะบอกว่ามันชัด อะไรอย่างเงี้ย หรือบางอย่างที่ผมบอกว่าเอ้ยมันยังชัดไม่พอ แต่แพทย์เขาบอกว่าเอ้ยแบบนี้มันได้อยู่นะครับ มันก็ไม่มีปัญหาต่อต่อความเสียหายต่อราชการหมอให้ผ่านเงี้ย มันอยู่ที่ดุลพินิจอ่าดุลพินิจของแพทย์ล้วนๆนะครับ ผมก็เลย เลยที่จะ ให้ให้แนะนำนะครับ แนะนำว่า ลบลบให้จางเท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะครับ ในกรณีแบบนี้นะครับ ส่วน กรณีพวกไฝพวกอ่าพวกไฝพวกปานต่างๆเนี่ย มันมีส่วนใหญ่อะหมอเขาจะ จะจะไม่ได้เคร่งมาก เพราะ ถือว่ามันมันมีมาแต่กำเนิดเนี่ย ยกยกเว้นว่ามันจะเป็นประเภทที่ชัดแบบชัดมาก ชัดแบบ ชัดจนเป็นแบบว่ามันมีผลต่อการปฏิบัติงานเนี่ยกรณีเป็นปานอยู่กลางใบหน้า ตึ้มเลยอะไรเงี้ยแล้วมันแบบมันมันมันแปลกๆเงี้ยครับคือมันอยู่ตรงใบหน้าใหญ่มากเงี้ยตรงนี้ก็ไม่ผ่านนะครับ ต่อมานะครับจัดอันดับโรคยอดฮิตนะครับไล่มาตั้งแต่แรกเลยเป็นทุกปีนะครับทุกปีที่ทำการสอบมานะครับสายตาและตาบอดสี เป็นเป็นอะไรที่มันพีคมากนะครับซึ่งหลายหลายคนที่เข้ามาสอบเนี่ยเขาไม่ได้วัดตาบอดสีมาก่อนนะครับไม่ได้ตรวจสายตาซึ่งผมแนะนำสำหรับคนที่จะสอบในปีถัดๆไปแนะนำว่าให้รักษาตารักษารักษาสายตาให้ดีทนุถนอมมันนะครับเล่นเกมอย่างเหมือนผมเนี่ยตอนนี้เล่นเกมไปตาก็เริ่มไปแล้วนะครับมันจะเริ่มมัวๆถ้าอ่านระยะหกเมตรอย่างเงี้ยอ่านบรรทัดเหนือเส้นสีแดงเนี่ยผมก็มองไม่เห็นแล้วนะครับดังนั้นให้ถนอมสายตานะครับ แล้วก็ถ้าจะมาตรวจนะครับก็ลองดูลองดูก่อนนะครับลองวัดลองปริ้น ใบที่ผมให้เนี่ยลองเทสดูก่อนนะครับส่วนคนที่จะสอบสายอำนวยการสายพนักงานสอบสวนต่างๆเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับเขาไม่ได้ตรวจสายตานะครับก็ใส่แว่นไปตรวจเท่านั้นเองนะครับส่วนตาบอดสีนะครับก็ลองดูแผ่นชาร์ตตาบอดสีเบาๆนะครับลองดูผ่านๆดูนะครับว่ามีปัญหาไหมถ้าไม่มีก็โอเคนะครับต่อมาเรื่องรอยสักนะครับเรื่องปลาเรื่อง เรื่องอ่าแผลเป็นต่างๆเนี่ยปานกับแผลเป็นเนี่ยผมยังยังไม่ค่อยเจอเรียกว่าไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยเจอถือว่าเจอน้อยแต่รอยสักเนี่ยตกเยอะมากนะครับในทุกๆปีตกเยอะมากนะครับเพราะว่า ลบนะครับที่เจอมาก็คือลบยังไม่ไม่นั่นนะครับยังไม่ไม่ละเอียดนะครับไปลบกับร้านบางคนไปลบมานะครับแล้วรอยสักมันเป็นแผลเป็นคือไปลบลบเองอ่ะคือลบเองหรือให้เพื่อนลบให้เนี่ยอาจจะใช้ยาชนิดนั้นชนิดนี้ซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องตามหลักหลักการแพทย์เนี่ยแล้วก็เป็นแผลเป็นคีลอยด์แบบชัดเจนอย่างเงี้ยก็เรียบร้อยไปนะครับก็ไม่ผ่านนะครับ ดังนั้นการลบรอยสักพวกนี้ถ้าแนะนำนะครับแนะนำคือถ้าไปลบกับแพทย์นะครับ หรือกับร้านก็ดีนะครับให้ลองอ่าเก็บประวัติการลบมานะครับ เพื่อเพื่อยื่นยื่นให้คุณหมอนะครับมันอาจจะมีผลในกรณีที่คุณหมอเขาพิจารณาว่าเอ้ยเราลบมาสิบเอ็ดครั้งสิบสองครั้งแล้วนะอันนี้คือขอให้คุณหมอแบบ วินิจฉัยให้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 ผ่านหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็น อ่าเอกสารประกอบการวินิจฉัยนะครับต่อมาเรื่องกระดูกที่เจอนะครับมี มีกระดูกสันหลังคดนะครับที่ตกนะครับกระดูกสันหลังคดแล้วก็นิ้วเหยียดไม่สุดเนี่ยคือก็ก็ก็เห็นมีตกอยู่นะครับก็คือนิ้วก้อยเนี่ยคือพอเหยียดปกติคนตะเบ้เนี่ยจะตรงแต่ว่าน้องคนนี้คือนิ้วก้อยเขาจะงอเขาจะเหยียดไม่สุดนะครับจะเหยียดไม่สุดซึ่งตรงนี้คุณหมอก็ไม่ให้ผ่านนะครับ กระดูกนะครับแล้วก็มี โรคเกี่ยวกับโลหิตซึ่งไอ้โรคเกี่ยวกับโลหิตเนี่ยมันมีมีมีเจอเจออยู่แต่ไม่เยอะไม่เยอะเท่าที่ผ่านมาที่เอที่สามข้อด้านบนนะครับตัวโรคเกี่ยวกับโลหิตเนี่ยมีเจอมีเอดส์นะครับ เอช ไอ วี เจอนะครับแล้วก็มีโลหิตจางนะครับเจอโลหิตจางยังไงนะครับเวลาเขาระบุเนี่ย ในตรงเนี้ย ตรงท้ายๆเนี่ยมันจะมีบอกนะครับพวกโล พวกเกี่ยวกับโลหิตนะครับโลหิตจางก็คือเขาก็มีระบุไว้นะครับมีระบุไว้ว่า อ่านี่นะ ตัวความดันเนี่ยมีคนถามมาอันนี้ไม่ตกนะครับส่วนใหญ่ความดันไม่ตกเพราะมันไม่มีใครมีปัญหาอะไรนะครับแต่ไอ้พวก พวกโลหิตต่างๆเนี่ยความข้นของเลือดพวกเนี้ยมันมันก็มีตกนะครับมีตกอยู่แต่ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับพวกเนี้ยพวก โรคของเลือดต่างๆเนี่ย โลหิตจางมีฮีโมโกลบินน้อยกว่าเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ย ก็มีตกอยู่นะครับ ส่วน โรคปอดปอดเป็นจุดเนี่ยปอดเป็นจุดเนี่ยมันมีน้องบางคนที่เป็นวัณโรคเนี่ยวัณโรคแล้วก็รักษาหายแล้วแต่ว่าไม่ได้นำผลการรักษามาให้แพทย์นะครับแพทย์เขาก็ ก็ให้ตกนะครับ หลังจากนั้นไปอุทธรณ์นะครับ ไปอุทธรณ์แล้วอ่าบอกว่าอ่ารักษาหายแล้ว แต่ว่ามันยังเป็นจุดอยู่ ซึ่งตรงเนี้ยคุณหมออาจจะ วินิจฉัยให้ผ่านต่างๆเนี่ยถ้าน้องเป็นโรคปอดรักษาหายนะครับ หรือมีบัตรการรักษาหายแล้ว ควรที่จะนำนะครับ เอกสารการรักษามาให้หมอนะครับ หมอก็จะ ให้ผ่านนะครับ ประกอบการวินิจฉัยมันจะให้ผ่านนะครับ แต่ถ้าแบบบางคนโดนเรียกตรวจซ้ำมีก็มีนะครับ โดนเรียกตรวจซ้ำโดนเรียกตรวจซ้ำเนี่ยไม่เสมอไปว่าจะต้องตกนะ บางทีปอดเนี่ยบางทีเอ็กซเรย์ปั๊บอ่ามันไม่ชัด หรือมันมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ซึ่งคุณหมอก็ยังวินิจฉัยไม่ได้ก็เรียกมาตรวจซ้ำซึ่งก็ผ่านก็ผ่านก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าเรียกตรวจซ้ำจะตกทุกกรณีไม่ใช่นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นโรคอื่นๆนะครับที่มีมีน้อยนะครับ ก็มี บี เอ็ม ไอ นะครับคนอ้วนอย่างเงี้ยก็ตกก็มีนะครับคนอ้วนนะครับ แต่ว่าโรคที่คนกลัวๆส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกฟันผุเนี่ยโรคฟันผุเนี่ยก็ ไม่มีนะครับโรคฟันผุไม่มีนะเพราะว่าเหมือนคุณหมอเขาก็แจ้งตั้งแต่วันที่ไปตรวจแลบแล้วนะครับว่าอ่าให้ไป อุดนะใครที่มีฟัน กี่ซี่กี่ซี่เนี่ยที่บอกว่าฟันผุ ตั้งแต่ห้าซี่ขึ้นไปก็ไปอุดนะมีรากฟันอะไรพวกเนี้ยฟันหลอเงี้ยก็ไปใส่ฟันปลอมแทนนะครับเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ บางคนบอกพี่ฟันผมมันยื่นออกมาฟันเหยินอย่างเงี้ยเป็นไรไหมหมอบอกว่าถ้าไม่มีปัญหาต่อการเคี้ยวนะครับรูปหน้าไม่ได้เสียไม่ได้แบบ มีปัญหาต่อการปฏิบัติงานไงเนี่ยก็ไม่ก็ไม่ตกนะครับต่อมานะครับก็มีบางคนบอกว่าเอ้ยพี่ผม ผมแออวัยวะเพศตีบแคบหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางคนบอกอ่า น้องน้องชายผมยังไม่อะไรไม่ไม่ไม่เปิดต่างๆเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่มีนะครับส่วนใหญ่ไม่มีมันมันมีไม่ค่อยเยอะนะครับ ไอ้ลูกอัณฑะไม่ลงถุงหรือไข่ข้างเดียวอันนี้ก็ยังไม่เจอนะครับผมยังไม่เจอนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การตรวจร่างกายนะครับก็ ก็คงอีกไม่นานนะครับหลังจากทุกภาคตรวจเสร็จนะครับน่าจะประกาศประกาศพร้อมกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับไม่อยากให้ใครที่ตกเลยนะครับส่วนถ้าใครที่ตกแล้วจะอุทธรณ์ยังไงนะครับก็ ก็ ทักมาสอบถามได้นะครับก็พอเป็นไกด์ไลน์ให้แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ฟันธงว่าจะจะอุทธรณ์ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับแต่ก็พอจะไกด์ให้ได้นะครับว่าปีก่อนเขาอุทธรณ์ประมาณไหนนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับส่วนคลิปต่อไปก็มีคนขอมาว่าพี่พูดเรื่องปฏิรูปตำรวจให้ฟังหน่อยนะครับซึ่งไอ้เรื่องปฏิรูปตำรวจเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่ถ้าผมพูดเนี่ยผมเสี่ยงที่ผมจะบินมากเลยผมจะบินแล้วก็อาจจะหายไปพักใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับก็พยายามจะจะทำแล้วกันแต่ว่าก็ขอขออยู่ในขอบเขตถึงถึงความปลอดภัยของทุกๆคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ